คุณหมอคะ
ค่ะ
แมกนีเซียม seven in one ของเราเนี่ยส่วนประกอบมันไม่ตรงหรือเปล่าคะก็หนึ่งเม็ดมันร้อยยี่สิบแปดมิลลิกรัม
อ่า งงอะไร อ่ะ
แต่ส่วนประกอบหลังกล่องอะคือมันมีสามร้อย ร้อยห้าสิบบ้างทำไมอันนี้มันร้อยยี่สิบแปดมิลลิกรัมล่ะคะ
โอเค งั้นมาดูกันดีกว่า ปริมาณแมกนีเซียมหรือสารประกอบต่างๆ ที่เขียนในตารางฉลากหนึ่งแคปซูลของหมอเนี่ยประกอบไปด้วยแมกนีเซียมและพวกวิตามินต่างๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูล ใน เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ยมันจะมีแมกนีเซียมหลากหลายฟอร์ม และให้ค่าแมกนีเซียม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูล ทำไมมันมีปริมาณแมกนีเซียมและสารอื่นๆตั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะแมกนีเซียมในแต่ละนามสกุลจะให้ค่าแมกนีเซียมไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นแมกนีเซียม amino acid chelate ของโนโวมินประเทศสหรัฐอเมริกาตัวนี้นะคะ ใส่ให้ สามร้อย มิลลิกรัม มีค่าแมกนีเซียมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ หกสิบ มิลลิกรัม แต่ดูดซึมได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือได้ค่าแมกนีเซียม สี่สิบแปด มิลลิกรัม อันนี้เป็นแค่แมกนีเซียมฟอร์มเดียวของ เซเว่น in วัน นะ เรามีแมกนีเซียมทั้งหมด ห้า ฟอร์ม รวมถึงวิตามินอื่นอีก สอง ฟอร์ม ค่าของแมกนีเซียมทั้งหมดใน ห้า ฟอร์มเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัม แต่มีตัวหลักของการดูดซึมเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณจะได้รับปริมาณแมกนีเซียมเนี่ยคุ้มค่ากับที่คุณจ่ายไป ในขณะที่ในท้องตลาดเนี่ยอาจจะใช้เม็ดแค่ ห้าร้อย มิลลิกรัม เม็ดเล็ก แต่ใส่แมกนีเซียมออกไซด์เป็นหลัก ซึ่งจะให้ค่าแมกนีเซียม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเขียนข้างฉลากได้ ดังนั้นคุณจะเจอผลิตภัณฑ์ที่มีแมกนีเซียมออกไซด์เป็นหลัก หรือเป็นส่วนประกอบเนี่ยมีค่าแมกนีเซียมที่เขียนข้างฉลากได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ก็เขียนได้ แต่มันดูดซึมเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณได้กินแมกนีเซียมแค่ หก มิลลิกรัม ดังนั้นถ้าไม่ได้อ่านฉลากดีๆ ก็อาจจะได้ของถูกที่แพง กินแล้วเสียเงินฟรี แมกนีเซียมที่ถูกต้อง หมอเลือกแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงค่ะ
แมกนีเซียม เซเว่น in วัน เป็นแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายฟอร์ม วัตถุดิบเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีวิตามิน ดี สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และวิตามิน บี หก ช่วยบำรุงปลายประสาท สูตรโดยทีมแพทย์ มาตรฐานโรงงานผลิตระดับ จี เอ็ม พี สหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส เอฟ ดี เอ
วีต้าไบโอเทค ผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐานระดับโลก